สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เราจะมา ทำพลังงานความรักของคุณนะคะนะ เป็นคลิป แรนดอม เป็นพลังงานรวมนะคะนะ มาดูกันว่า พลังงานความรักของคุณ ในวันนี้นะคะ ในตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ สามารถรับชมได้ทุกท่าทุกราศีนะคะ ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้นั่นหมายความว่า พลังงานนี้นะคะ ดึงดูดคุณเข้ามานะ มาดูกันเลย ขอดูพลังงานฝั่งเขาก่อนนะคะ อุ้ยเหมือนเขาเคยมีความสุขกับคุณมากๆอะ แต่ในเวลาเนี้ย อู้มีแต่ไพ่ดาบขึ้นมาเต็มเลยอะทุกคน Hierophant โอ้ มา มาดูกัน เป็นยังไงนะคะ อืม เขาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของเขาอะคือคุณอะ เหมือนคุณเคย เคยเจอกันแล้ว เคยเดทกันแล้วนะคะ เป็นในลักษณะของเคยเป็นครอบครัวก็ได้นะคะ เป็นคนคุยคนคบนะคะ เป็นแฟนกัน เป็นครอบครัวเดียวกันมาก่อนก็ได้นะคะ คือคุณเป็นความสุขของเขานะ พลังงานไพ่ใบนี้ เออ เหมือน คุณสองคนเคยทำอะไรร่วมกัน แล้วก็มีความสุขร่วมกันนะคะ แต่ตอนนี้ เหมือนกับเขาเนี่ยนะคะ เขาเนี่ยคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของคุณ ค่ะ เขามาส่งของนะคะ มาต่อกันนะ ก็คือเหมือนกับตอนนี้เขามีความรู้สึกคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะ ที่นกเห็นนะคะ เออ เอ่อ คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณนอนไม่หลับนะคะ อาจจะฝันร้ายนะคะ เนี่ย มีแต่เรื่องของคุณน่ะ อยู่ในความคิดความรู้สึกของเขานะคะ แล้ว เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงด้วยนะ พลังงานไพ่ใบเนี้ย อืม เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง มีการปิดกั้นกันเกิดขึ้นไหมนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกก็คุณอาจจะปิดกั้นเขาทางความรู้สึกก็ได้นะคะ คุณไม่ได้บล็อกกันนะคะ เออ พลังงานไพ่เจ็ดดาบนะคะ เหมือนเขาส่องคุณนะคะ คนคนนี้นะ นี่ก็ไพ่ส่อง ไพ่ส่อง อยากได้รับ การให้อภัย อยากได้รับโอกาสประมาณนั้นน่ะ เขาอาจจะเคยไม่ชัดเจนกับคุณ ทำอะไรลับหลังคุณ ทำตัวเหมือน ไม่เปิดเผยกับคุณน่ะ ขึ้นไพ่เจ็ดดาบอะ ไม่เปิดเผย ดูมีความลับ ดู ไม่ค่อยเอ่อ แสดงออก เรื่องราวของเขาให้กับคุณได้รับรู้อะไรเลยอะเหมือนมีความลับกับเราอะนะ ขอดูซิแล้วตัวเราล่ะคะ รู้สึกอย่างไร อุ๊ย ตอนนี้ตัวเราเองนะ เป็นพลังงานของความสุข พลังงานของคนที่มีพลังนะคะ ดูมี power ดู มีเสน่ห์ ดูมีไฟในการทำงานมากๆเลยนะ ตอนนี้คุณกลับมา กลับมาโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินแล้วนะ อืม เหมือนคุณขยันทำงาน ขยัน ขยันที่จะแบบ สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ขอดูซิ เดี๋ยวเปิดให้หมดก่อนนะ Strength คุณเคยใจดีกับเขามากๆนะ คนคนนี้ พลังงานไพ่ใบนี้คุณน่ะ เป็นคนเก่งนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง เก่งทั้งเรื่องงานนะคะ แล้วก็ยังมีเสน่ห์มากๆด้วย พลังงานของคุณนะ ตอนนี้ตัวคุณเองเนี่ย เหมือนคุณเก็บ เก็บหัวใจของคุณเนี่ยมาไว้ที่คุณละ คุณกลับมาดูแลจิตใจของคุณนะคะ คุณหวงแหนแล้วคุณก็เหมือนกับ เออเนี่ย เอาความรักของเราหัวใจของเรากลับมาดูแลปกป้องให้มัน ให้มันอยู่กับเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวคุณเองอ่ะอาจจะเคยทุ่มเทนะคะ เคยใส่ใจเขามากๆ เคยดูแลเขาดีตลอด เป็นฝ่ายที่ให้ เป็นฝ่ายที่แบบ เข้าหาเขานะคะ ลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้ก็ได้นะ พลังงานไพ่ใบเนี้ย ตอนนี้คือคุณแบบว่า มีความสุข มีความแข็งแรงนะคะ อยู่กับตัวเองได้ จริงๆชีวิตของคุณอะ เอออาจจะไม่ต้องพึ่งพาเขาก็ได้อยู่แล้วนะคะ เนี่ย เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เลือกได้ อยู่ในจุดที่ ชีวิตเพียบพร้อมมากๆนะคะ ประมาณนั้นเลยอะ แล้วตอนนี้คือเหมือนคุณ คุณกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองได้แล้วนะคะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันในเรื่องของวัยนะคะ ในเรื่องของ ศาสนาเชื้อชาติประเพณีก็ได้ ในเรื่องของภาษาได้นะ คุณน่ะเคยใจดีกับเขา คุณเคยรักเขามากๆ อืม นกรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ยังพร้อมให้โอกาสเขาอยู่นะ แต่เขาต้องกลับมาในกรณีที่แบบ เออ ทำตัวดี ทำตัวน่ารักกับคุณ หรือว่า ยอมรับผิดนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่เคย บกพร่องไปก่อนหน้าเนี้ย เออ เขาจะต้องยอมรับ เขาจะต้องรู้สึก เห็นถึงข้อผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นจากฝั่งเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม คุณมีความรู้สึกเอ็นดูเขา รู้สึกว่า อืม ผูกพันกับเขาอยู่นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ชาวราศีสิงห์ขึ้นมาด้วยนะ มาดูสิธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ พลังงานฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง สองเหรียญเขาอยากกลับมา เขาอยากที่จะประคับประคองนะคะ ประคับประคองเอ่อความสัมพันธ์นี้ เนี่ย เขายังอยากที่จะซ่อมแซมยังอยากที่จะรักษา เขายังหวงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆเลย เหมือนเขาจะ ยังอยากที่จะพยายามอะค่ะเพื่อเพื่อความรักครั้งนี้เขาจะติดต่อคุณมาได้นะพลังงานชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เขาคิดแล้วแหละว่าเขาไม่อาจที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปได้นะคะ เนี่ยเขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะมีการได้ตื่นรู้แล้วว่าเขากำลังทำอะไรลงไป หรือเขาได้ ทำผิดพลาดไปนะคะเหมือนได้ เอ่อตระหนักรู้ได้เข้าใจนะคะ อืม เหมือนเขากำลังจะสูญเสียคุณไปนะ อืมพลังงานไพ่ใบนี้ ขอดูเด็กดาบหน่อย เด็กดาบคืออะไรคะขยาย หนึ่งดาบเขายังอยากที่จะพิชิตใจคุณนะคะแม้ว่ามันจะยาก ส่องคุณหนักเลยนะนี่ก็คือไพ่ส่องเห็นไหมคะจะมีรูป ตาอยู่ตรงนี้ เขาส่องคุณหนักมากแล้วเขายังอยากที่จะแบบ ชนะใจคุณให้ได้ เขายังไม่ยอมแพ้นะคะนี่คือสิ่งที่นกรู้สึกได้นะจากคนคนนี้ มาดูซิแล้วตัวคุณล่ะคะ อุ๊ยตัวคุณนิ่งแล้วนะคะ ตัวคุณไม่ทำอะไรแล้ว แต่ถามว่าคุณยังมีเขาในใจไหมมีอยู่นะคุณก็ยังไม่ได้ปล่อยเขาออกจากใจนะแต่คุณรู้สึกว่า อุ๊ยคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วคุณแบบลำบากมากลำบากในที่นี้คือลำบากใจรู้สึกอึดอัดใจมากๆเลยกับคนคนนี้ มันยากจังเลยอะความสัมพันธ์เนี้ยคุณรู้สึกแบบเนี้ย คุณคิดว่าคุณกลับมา โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินดีกว่าคุณตอนนี้คือคุณตั้งใจทำงาน ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะแล้วคุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้วที่ผ่านมาตอนนี้คุณเลือกที่จะไม่ทำอะไรละนะ ในถือกทานะคะพลังงานของคนทางไกลได้นะ ตัวคุณเองอะกลับมามีชีวิตชีวามีความสุขกับชีวิตนะคะ กับการทำงานกับการใช้ชีวิตของคุณ คุณน่ะยังรักเขานะ คุณคิดถึงช่วงวันวาน วันวาน วันเวลาดีๆ ที่เคยมีร่วมกันกับเขานะ อืม ถามว่ายังรักไหมก็รักแหละ แต่ถ้าจะให้ทำอะไรก็คงไม่แล้วอะไรประมาณเนี้ย นะ ขอดูซิแล้วเขาจะทำยังไงคะ เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เขายังไม่อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป ไม่อยากจะปล่อยคุณไป เหมือนกับ คุณเป็นโอกาสที่ดีอ่ะ เออ คือตอนนี้เหมือนตัวเขาเองก็ยังไม่ได้เลือกใครนะคะ เออ มีเจ็ดถ้วยขึ้นมาก็คืออาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ หรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดีมีตัวเลือกเนาะ อืม เขาจะมาบอกรักคุณ เขาจะติดต่อคุณมา เขาจะมามอบความรักให้กับคุณน่ะ เหมือนเขาได้รู้ใจตัวเองแล้วเหมือนกันนะ พลังงานไพ่ใบเนี้ยว่าเขารู้สึกกับคุณมากมายขนาดไหน เขาอาจจะกลับมานะคะ สารภาพรักกับคุณ กลับมาบอกรักคุณ เออ เขาจะมาบอกว่าเขารู้สึกกับคุณมากมายขนาดไหน เขาจะได้รู้ว่า อ๋อเนี่ย ตัวเลือกต่างๆ คนมากมายที่รายล้อมตัวเขาที่เข้ามาในชีวิตเขาอะ จริงๆแล้ว เขาก็ไม่ได้ต้องการหรือไม่ได้รู้สึกกับใครเหมือนคุณน่ะ คุณ คุณมีเสน่ห์แล้วคุณก็น่าค้นหาสำหรับเขามากๆนะคะ คุณดูเหมือนเป็นคนที่ดูจิตวิญญาณสูงนะ ในมุมมองของเขาอะ คือคุณดูเป็นคนที่คาดเดายากจากเขามากๆเลยนะ เออ แล้วก็เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ เหมือนเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองอะนะ เขาจะกลับมาเพื่อที่จะพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขา เขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อให้คุณอะภาคภูมิใจในตัวเขา เออ พลังงานไพ่ใบนี้นกมองว่า เหมือนยังมีความหวังเนาะในความสัมพันธ์เนี้ย เออ เดี๋ยวจะกลับ เดี๋ยวจะกลับมานะคะ คนคนนี้จะกลับมาทำให้คุณอะศรัทธาในความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เขาจะกลับมานะคะ กลับมาเพื่อ เพื่อทำให้คุณเชื่อนะคะ เพื่อทำให้คุณมั่นใจในตัวเขา เขาจะกลับมาสารภาพรักกับคุณจริงๆนะ เขาจะมาบอกรักคุณ เขาจะมาบอกความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณมากมายเหลือเกิน ซึ่งเขาอาจจะไม่เคยบอกคุณ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ มาดูกันสิ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ คนที่แบบโดดเด่นมีเสน่ห์นะ มาดูไพ่สรุปค่ะว่าจะยังไงคะ โอ้ยตอนนี้คือช่วงที่เขาอะห่างไกลจากคุณไปอะเขากลับรู้สึกได้ชัดเจนเลยว่าเขากำลังจะสูญเสียคุณไป แล้วเขากำลังจะสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดไป ใช่ สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขา เขากำลังจะสูญเสียไปนะคะ คิงถือคทา ให้สรุปคือ เขาก็ยังไม่เลือกใครนะคะ หมายถึงว่าคนที่เข้ามารายล้อมเขาอะ เขายังไม่สนใจใคร เขายังรักคุณ คุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ เขายังมีความหลงไหลในตัวคุณมากๆนะ คือเขายังหวงแหนคุณ เขายังอยากที่จะปกป้องแล้วก็รักษาความรักครั้งนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมานะคะ เพื่อที่จะอยากจะกลับมาพิชิตใจคุณหรือว่าครอบครองหัวใจคุณอีกครั้งเนี่ย เขาไม่อยากที่จะเสียไปอะ ยังไม่อยากที่จะปล่อยนะคะ เออ นี่คือไพ่สรุปนะคะ แล้วก็ไพ่ The Sun นะคะ เป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่นะ อืม การกลับมาครั้งนี้น่าจะชัดเจนนะคะ แล้วก็เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเองนะคะ มาดูข้อความเพิ่มเติมค่ะ ที่เขาอยากจะบอกคุณมีประประโยคอะไรบ้างนะคะ ที่เขาอยากจะสื่อถึงคุณในวันนี้ในคลิปนี้นะฉันรักเธอมากขึ้นทุกวันนะคะ ไม่เคยรักใครมาก่อนจนมาเจอเธอ ปล่อยให้ฉันรักเธอ ฉันคนมีอดีตที่เจ็บปวดนะคะ เธอทำให้ฉันรู้จักกับคำว่ารัก แต่งงานกันนะ ทุกวันเป็นวันที่ดีเพราะมีเธออยู่เคียงข้างกันอย่าไปไหนนะ ไม่มีสิ่งไหนต้านอยู่หรอกความรัก อยากเรียกเธอที่รักนะคะ ขออีกใบหนึ่ง รอเวลาที่เราจะได้กลับมารักกันนะคะ แล้วก็ขอดูใต้สำรับหน่อยสิ คืออะไร กำแพงของฉันมันพังลง หมายถึงว่ากำแพงที่เขาได้สร้างขึ้น เพื่อปิดกั้นหัวใจตัวเองอ่ะ มันได้พังทลายลงแล้วนะคะ เขาพร้อมที่จะรักคุณนะ คนคนนี้ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ สำหรับการเข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ